นมัสการครับสวัสดีครับผม
นมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่มาแต่เช้าเลยเนาะ
ครับผมมารบกวนแต่เช้า
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก่อนออกกับบินบาตก็พอดีละถามถึงว่าตัวเลขโค้งสุดท้ายนี่คือมีแต่ใดโยนใส่รถเด้อ
ครับ ป้านนั่นบ่ครับผมหมู
คือเอาง่ายว่าตั้งแต่มือปล่อยไปมันดีทุกคืนแล้วปู่เราก็ว่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม
เลขถ้าสิลูกตัดลงมาลูกตัดลงมาจะเน้นให้อยู่อยู่สองคู่
ครับผม
สองคู่หมายถึงว่าเลขสองตัวเด้อทั้งเอ่อที่ว่าไปนะเป็น
ครับผม
407 ครับ50
ครับผม
แต่หย่อลงมาอีกจากตัดเลนออกมาจะเป็น4คู่
ยอจาก407บ่ครับ
ครับ คือตัดเอาตัดเลนออกมาจะเป็นเลข4คู่มันบ่เลขสองตัว
ครับผม ครับ
เป็นเลข4คู่เราหย่อลงมาจะเน้นให้สองสองคู่สองคู่หมายถึงว่า05กับ07เน้นเลย
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเน้นเลย
ครับ05กับ07เน้นเลย
อืม ครับผม
แต่47กับ40ก็ลองลงมาเอา แต่ให้เน้นหนักๆเลย07กับ05เน้นเลย
อืม
นี่
ครับผม
เอาง่ายๆว่าบ่อย่าว่ามันใจ100%ก็เอาเป็นมาล้านก็ซะ
บู
อืม
งวดนี้
เอาบานี่ FC
แม่น
ผมกับว่ามันว่าสิลดลงมาเหลือเก้าสิบเนาะ
แม่น
เออรุ่นอยู่บัดนี้แห้งหลายบัดนี้
หลายกว่าเก่าอีกนี่
แม่นคือเอาง่ายๆว่าเลขเลขเป็นหยังคือมั่นใจขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งงวดนี้เป็นงวดแรก และปู่เราย้ำคักย้ำแน่อีหลีก็ก็สิมั่นใจ
อืม ผู้เพิ่นมาหาจุคืนบ่ครับ
แม่นมาทุกคืนบ่มาทุกคืนเลขเลขบ่หนีดีบ่ดีอาจจะมาสามพุ่นบ่
ครับ ครับผม
ดีบ่ดีงวดนี้
นาสิมาสามตัว
สามตัวแตก
ครับ แม่นดีบ่ดีอาจจะมาสามงวดนี้
ก็ขอขออนุญาตอัน อันตั้งความฝันนำจังหน่อยนะเพียงไอ้ฝันช็อตใดเด็ดๆครับผม
ฝันตั้งแต่มื้อมื้อปล่อยมื้อปล่อยวันที่สิบมามื้อวันที่สิบเอ็ดนั่นฝันว่าได้ศูนย์อยู่หมดคืน
ได้ศูนย์อยู่บนขึ้น
ครับตัวลูกนี่ล่ะศูนย์อยู่หมดคืน
ครับผม
ศูนย์นี่หมายถึงว่าศูนย์กับศูนย์อยู่แล้ว ลูกกับน้ำเจ็ดมันก็เป็นศูนย์เจ็ดอยู่แล้ว
อืม
แล้วขึ้นต่อมาอั่นฝันว่าอย่างน้อเนาะเอาง่ายๆว่ามันวนเวียนวนเวียนอยู่ในศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเลข
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
เนาะ แม่นเน้นตัวเน้น
อืม
แต่มื้อคืนแต่มื้อคืนเราก็ย้ำอยู่ว่าเลขเลขอยู่แล้วเด้อเลขบ่ไปไสเลขบ่สลับบาง
ตก
เลขบ่สับบาง
เรียกว่าสับวาง
ครับบ่สับบางหมายถึงว่าจาก 407 จะมาเป็น 470จังซี่นะหรือเป็น 074จังซี่นะพวก
อื
อ๋อ
มหมายถึงว่าสับไปสับมา
แต่ว่าเลข ครับ
ให้เราเอาตามที่ผู้บอก ผู้บอกว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วยเอ้ยเจ็ดอยู่ข้างหลัง
แม่น ครับเจ็ดอยู่ข้างหลังตอนแรกกัน
เจ็ดอยู่ข้างหลัง
ได้740มานี่เพิ่นว่าเจ็ดมาอยู่ข้างหลัง
ครับ
เจ็ดมาอยู่ข้างหลังก็เป็นสี่ศูนย์เจ็ด
ที่ศูนย์เจ็ด
ครับกับหาศูนย์แต่ว่าหาศูนย์ศูนย์หาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยเขากลับเอา แต่ว่านี่แหละคือสองคู่ที่ลูกจะเน้นให้งวดวันที่สิบหกนี่เด้อ
อื
งวดสิบหกแต่บ่มีรถจะบ่มีเพิ่ม กันนอกจากเราจะว่าเลขกลับหัว เราจะว่าเลขกลับหัว หรือเลขเลขอ่าแต่ว่าเลขเจ็ดเราว่าอยู่ข้างหลัง มันจะมาอยู่ข้างหลังคือจังเราว่าตั้งแต่บอกบอกขึ้นแรกบอกที่ว่าดังขอเราเหมือนว่าเจ็ดมาอยู่ข้างหลัง
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่แหละคือมั่นใจรถงวันนี้ลูกก็มั่นใจ
อืม ครับผม กลับไปนี่แล้วก็สิได้ไปจัดการมันแล้ว
แม่นบ่บ่นี้บ่เลขเลขจังได๋ก็เข้างวดนี้พอเข้าในในเลขสามตัวกับสองตัวนี่ล่ะ
ครับผม
ที่ว่าไปนี่แต่จะจะอาจจะมา 40 หรือ 47ก็บ่แน่ แต่ให้ลองลงมาเอา แต่ตัวเน้นคือ 07 กับ 05
ครับผม
ตัวเน้น
บ่ขึ้นบ่ลดมีแต่สับเอา
ครับ
ครับผม
แม่นบ่ขึ้นมาลดไม่ได้ซับเอา ตัวเลขนี่ถ้าพูดถึงว่าเพิ่นอยากเน้นนักอีหลีก็คือ 07 กับ 05
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
แม่น
ใช่ละผู้เขียนเฮา
ส่วน 40
เขียนไว้แน่หมดตั้งหลายๆเรื่องมาที่กำลังจะได้ถามเราอีกรอบนึงนี่เดี๋ยวนี้
ต้องสิได้เว้ารอบสองติ
อืม
ส่วน40 40 กับ47นั่นลองลงมาเอา
ครับผม
40 กับ47ลองลงมาเอา
บ้านนี้กันที่พูดถึงความมั่นใจของอาจารย์นี่เนาะ
ครับ
เอ่อ ระวังหาศูนย์ศูนย์หากับกับชุดบนกับชุดล่างเนี่ยเทคะแนนไปทั้งหลาย ๆ ครับผม มั่นใจทั้งหลายๆ
เอาง่ายๆว่าระหว่าง05 07นี่โยนใส่07หลายกว่า05โลด
น่ะเห็นบ่
เออถ้าสิเอาคู่เดียวเลย
ได้ความชัดเจน ครับผม
ถ้าจะจะเอาคู่เดียว แต่มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างแต่เฮาก็กันไว้นำ
ครับผม
แต่พูดถึงว่าลูกมั่นใจคือ07
มันมั่นใจคือว่ามั่นใจมากทั้งชุดบน
ครับ
แต่ว่าบนก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะกระเทียมแลนขึ้นขึ้นแลนลงเนาะ
แม่น ครับเพลียบอกว่าเน้นบนมาเทียนมาล่างเฮาก็บนบอกล่างไว้
ครับผม
บนบอกล่างไว้นำตัวเลขมันบ่หลายคู่อีดียิ่งหย่อลงมาแฮ่งเนาะหลายคู่กว่าเก่าแต่ว่าพูดถึงว่า40กับ47นั่นเฮาก็ค่อยซื้อหน่อยลงมาเอา
ครับ ครับผม ครับผม
ซื้อหน่อยลงมาเอา
เอาได้อตามตามเราเด้อให้ชัดเขียนได้ว่าสิเขียนจังไรเขียนลักษณะใดนะเออ
ครับ
ให้เราเขียนเอาก็ได้ค่ะ
ว่าละ
อ่า ฟันศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
ครับแม่น
ที่เป็นตัวเน้น
อ่า
05 07 คือตัวเน้น
ใส่ใส่เลขเลขมือนั่นเขียนไว้แล้ว เออ
แม่น
แล้ววันนี้เออฟันฟันฟันมือนี้สิบมือนี้สิบห้าเด้อผู้ชมเด้อ
มันสิฟันที่บัดนี้ ฟัน ฟันโค้งสุดท้ายวันที่สิบห้าเนาะ
ครับ
ครับผม
แม่นมื้ออื่นก็แม่นมื้อมื้อเฮแล้ว
มืออื่นมือแตกจนจน
แม่นยังไงคือสามตัวคือคือยังบ่มั่นใจปานใดว่าจะมามาสามตัว
แต่ว่าสองตัวมาแน่
ครับสองตัวนี้มาแน่
อืมโอ้ย ก็เพิ่งผ้าบารมีอาศัยบารมีปู่นี่นะว่าแล้วก็ได้
แม่น ครับ
มันก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอันว่าอาจารย์
แม่นเรายังอยากให้กลับมาพอกลับมาเราเราเลยภาวนาไว้กับเพิ่นว่าอยากเทถนน
ครับผม
เดี๋ยวนี้มื้อวานนี่ก็มีช่องของพ่อเฮฮากับแม่รัตมณีมาลงเป็นเจ้าภาพให้พุละคิว
ครับผม
ที่แพ็คที่แพ็คจะเทถนนนี่ล่ะ
อืม ครับผมโอซี่แปดสิเทถนนมานี่เนาะ
ครับกับโยมอ่าทางเมืองนอกเพิ่นก็รวมเป็นน้ำคิวหนึ่งแล้ว
อืม มันสิได้ใช้หลายปานใดบัดนี้อาจารย์ในส่วนนี้
ร้อยสามสิบคิวพอทั้งหมด
130คิว
ครับจากหน้า
มันคิวละเท่าไหร่บัดนี้ค่าเทียผู้อยากเฮ็ดนำ
พันแปด ครับพันพันแปดโยมพอครับ
1,800โอ
อยู่ห้นึ่งพันแปดบ่หลายแต่มีโชคมี
คิวละ 1,800
ครับมีโชคมีลาภมวยผู้ละคิวก็ได้เนาะพ่อแม่นแต่ว่า
แม่นครับ
ครับผม
ผู้อยากเอาเป็นคลิปคิวยี่สิบคิวได้ผู้อยากเมาให้
อืม
เป็นเจ้าภาพให้ก็ได้คือกันพ่อ
ครับผม ทั้งเบิดร้อยกว่าคิวนะครับเนาะ
ครับร้อยกว่าคิว
อืม
นี่ละ
อันนี้เฉพาะปูนเนาะบ่บ่ได้เกี่ยวกันกับค่าสร้างค่าเกออิหยัง
ครับ ครับค่าค่าสร้างนี่เอาที่บ้านมาเฮ็ดบ่มาเท
โอ้ให้ไต้หวันไม่เห็นเนาะ
ครับ จะมีค่าซี่แผกับค่าไม้เม็ด
ประหยัดในส่วนไป ครับผม
ไม้เม็ดถนนนี่ล่ะ
อืม
เทนี่ล่ะทางเที่ยวนี่ล่ะเพราะว่าหน้าฝนนี่ล่ะมันมันจืดมันแฉะ
ครับผม
มันมันลำบากเวลาเขาเที่ยว
แม่นว่าจื้นแล้วเป็นขี้ตมพู้นแหล้ว
ครับแม่น
แฮ่งรถเข้ารถออกดูแต่ได้แฮ่งนั่นแหล้ว
ครับ
เที่ยวมาเอาเลขนำอาจารย์อยู่นี่
นี่ล่ะเด้อคือคือตัวเลข
เนาะ
นี่ล่ะปู่เพิ่นให้แล้วลูกก็ให้ต่อ
ครับ
ให้ตอนตัวเลขบ่มีเปลี่ยนแล้วเด้ออย่าฟ้าวไปลังเลซื้อไว้โลดมันสิบ่ได้นำเพิ่น
ครับ มันอั้นน่ะมันบ่ได้ดิติ
แม่นอั้นก็เอาเด้อเงินเพิ่นอั้นจ่ายครึ่งก็เอา
แหน่
อั้นจ่ายครึ่งก็เอา
โอ้ได้คอนเทนต์แล้วผู้ขาบัดนี้
แม่นจ่ายครึ่งก็เอาซื้อไว้พอพอได้ฟังในรุ่นก็ได้แม่นลูกบ่ได้ว่าให้งมงายแต่อยากให้พากันได้มีอยู่มีกินหมดหนี้หมดสินกัน
ครับผม
เนื้อกินเนื้อใส่ก็ไม่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับ
นี่เด้อคือคือความเน้นคือว่าจะเน้นให้เน้นให้แล้วย่อลงมาอีกหน่อยก็เก่าอีก
อืม
หน่อยก็เก่าแต่ซุมนั้นเฮาก็ค่อยลองเอา
ครับผม
เพราะว่าเลขมันเก่าแต่ซุมนั้นเฮาก็ค่อยลองเอา
ครับผม
เพราะว่าเลขมันตัดเลขลงออกมาแล้วมันแค่สี่คู่เฮาก็ย่อลงมาเอา
ครับผม มีเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์สี่โอ้นี่ว่า
สี่ศูนย์เจ็ด
โอ้ที่ที่ที่แรกนี่เป็นเจ็ดสี่ศูนย์เนาะบัดนี้เพิ่นมาสับให้ว่าเจ็ดสี่อยู่หลังก็
ครับ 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 ครับ
แมนแมน
เลยเป็น สี่ศูนย์เจ็ดแม่นบ่
แม่นครับ เลขสามตัว
อื มอ่าครับหาศูนย์หาศูนย์นี่ เป็นหาศูนย์หรือศูนย์หาครับอาจารย์ครับผม
คือคือจะจะไอ้นั้นเลยก็คือศูนย์ห้าตัว
ศูนย์ห้า
ศูนย์หาเนาะเน้นศูนย์หาเนาะอืมวงศูนย์หา
ครับ
วงวงวงศูนย์หานำบ่
เลย แล้ววงศูนย์หาจ้ะวงศูนย์หานั่นเนี่ยเพราะว่า อ่าเพราะว่าเป็นเลขตั้งศูนย์หาตั้งหาศูนย์เนี่ยอาจจะได้รู้ว่าศูนย์หาหาศูนย์ยังสินะ
เรียก
แม่นคือจะตรงตรงหรือจะเป็นตัวกลับอย่างเงี้ย
ครับผม เพราะว่าผู้ผู้เน้นนี่สิเน้นตัวที่ ศูนย์หาห้าศูนย์เพิ่นก็สิเน้นศูนย์หากันเนาะวงไว้เนาะ
ครับ
ครับแม่น
วันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ที่มารบกวนเวลาบินบาตแต่เช้าครับผมเนาะ
ครับครับ
อ่าครับผมขอบคุณ
เอามื้อนี้ลูกก็ขออวยพรเด้อให้โยมพ่อโยมแม่
ครับผม
FC แอดมินทั้งหลาย
ครับ
ครับ
หวยรัฐบาลงวดนี้ก็ขอให้สมดังปรารถนากันเด้อสามตัวตรงสองตัวตรงให้กันมีกินมีใส่ได้กินได้ใส่ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อขอให้สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิน
ส
ส
สา
าธ
าธ
ธุสาธุ
ุ
ุ
สาธุเอาไปโยนเด้อว่าเอ้ย
อืม
เดี๋ยวแล้ว
เอาบัดนี้กันมาสรุปบัดนี้เนาะแม่นบ่คนมีโชค
แมนครับ
เอาสรุปให้เพิ่นเบิ่งดูเอางวดวันที่
ใช่
16 สิงหาคม2หาง6มื้อนี้ก็เป็นวันที่ อ่า 15 เออแม่นแม่นก็คือมื้ออื่นนี่ก็แม่นได้เฮกันแล้ว
สิบหาดิ ครับ
ผู้ใดสิตีลังกากลับหลังหรือว่าสิตีลังกาไปหน้าก็ฮู้จักมื้ออื่น
โอ้ย
เนาะ
อาจารย์บอกล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ว่ามันบ่แม่นธรรมดาดิ
วันต่อไป ตอนแรกเราว่าเออในร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เราว่าตกใจอยู่ว่าเราสิลดเปอร์เซ็นต์ลงมาว่าว่าซั่นบัดเราเว้าเราผันเว้าว่าล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวยังหลายกว่าเก่าตัวนี้ซั่น
พูดถึงความมั่นใจ หลายกว่าเก่าแบบบ่ธรรมดาพร้อมหลายกว่าเก่าแห้งครับ
อื้อหือแปลว่า
นะครับ
ตั้งแต่สัมผัสเรามาเราบ่เคยเว้าถึงว่ามั่นใจเลขขนาดนี้เด้
บ่
ตั้งแต่สัมผัสเรามาตั้งแต่ก่อนหน้าตั้งแต่เรามาอ่าจำภาษาอยู่นี่
ครับ
ตั้งแต่กุญแฮดังๆมันเถอะ
ตั้ง ตั้งแต่คุณแห่ดังๆตั้งแต่อยู่บูรพารามแต่ก่อน
อืม แมนอ่า จากกุญแฮแล้วก็ไปบูรพาราม
ครับ
อ่าที่กินกับก๋วยเตี๋ยวหั่นบ่
งวดแรกที่หลังจากกลับมา
งวดแรกหลังจากกลับมา
ครับ
อืม
บาทนี้กุดแฮที่บาทนี้
อืม
นะครับ พระองค์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดกุดแฮ
อืม
ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมที่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
เออแมนแมนแมน
แม่นบ่ ผู้เขาว่าตามก่อนนี่นี่ต้องถามผู้เขาว่าตาม
แมนแมนแมน
มาแรกๆกันวะ
ก่อน แม่น
แรกแรกอีหลีอยู่จุ่มสี
อ่ะแม่น
อ่าอยู่จุ่มสี
จูมสีก่อน
อยู่จุ่มสีอยู่จุ่มสีก็ดังจุ่มสี
ครับ
มาเถิดมาคุณแฮ
ดังอีกกูแน่
ดังอีก ตามไปบูรพารามกินกับก๋วยเตี๋ยวอีก
กลับไปญี่ปุ่นอีก
ไปดังอยู่พุ่นอีกอะ
ไปพูดได้ไหมบัดนี้ไปพูดแก้กระดาษ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นไปอยู่ขอนแก่น
แมน
ไปอยู่ขอนแก่นนั่นอ่าที่เด็ดก็คือว่า ไปอยู่ขอนแก่นนี่ เข้าสามโตถึงสามงวดได้เพิ่นว่า
ครับ เข้าสามตัวตรงความนี้
ก็เอ่อก็เลยเป็น
สามตัวแตก
สาเหตุที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับ
อืมซึ่งเห็นเม็ดเงินถึงเพิ่นว่าเม็ดเงินสองล้านกว่าบาทเพิ่นว่าจั่งซั่นอันนี้ก็เพิ่นว่าได้เฮ็ดได้สร้างในจำนวนสองล้านกว่าบาทนั่นเข้าไป
ครับ
อืม อันนี้ก็ได้บัดนี้กลับมาอยู่นี่เนาะก็เลย เป็นงวดนี้งวดแรก ที่มั่นใจถึงขนาดว่าฟ้าไปดึกเลยเพิ่นว่า
โยนโลด
ฟ้าไปโยนเออฟ้าไปโยน
ครับ
อืม ใจเครื่องเก่าเพิ่นว่าจั่งซั่นนี่
มันใจปานนั้นตัวเนาะ
คักอีหลี
อืม
อืม
บ่เคยบ่เคยเอาบ่เคยซื้อใจเครื่องดิผม
นะ
บ่เคยซื้อใจเครื่องผม
เสี่ยวบ่บัดนี้
จังวะคิดว่าต้องต้องเอาแล้วล่ะที่คิดมากมาก
ที่จริงเจ้าเว่าน่ะมันตีแล้ว เจ้าบ่เคยซื้อใจายเคิงเจ้าซื้อน่ะเจ้าใจายสดอยู่แต่ว่าแบบนี้แบบเลขจริงน่ะ <coughs> ว่าหมายเขาใจายเคิงเดียวนะเขาใจคนละอย่าง
เออ
มั่นใจจะเต็ม
อืมเขาใจเต็มตลอด แต่เขาใจายมาเคิงเดียว
เออ
เนาะเอาก็สรุปให้เพิ่นฟังตัวบ่บัดนี้เหลือหยังบ่
อ่า ตอนนี้คือหลักอ่าตัวเจ็ดเลขเจ็ดอยู่หลักหน่วย เป็นตัวที่มันจะไออยู่ทางหลัง
เลข
นี่คือเป็นคำที่ปูบอกเลย
ปูมาเนี่ยตั้งแต่ปล่อยเลขมานี่ปูเพิ่นก็มาบอกมาตลอด
ครับ แล้ววันนี้ฟันเลยระหว่างศูนย์เจ็ดคือสองตัวนี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าจับไว้
ว่า อืม
แต่ว่าถ้าแบบมั่นใจที่สุด
อืม
ตัวที่แบบเน้นสุดๆคือศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดตอนนี้
ครับ
คือตัดลงให้หลังจากที่เลขเจ็ดศูนย์สี่หรือว่าสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย ถ้าซับไปแล้วมันหลายหาง
ครับแม่น
เออเพิ่นก็เลยบอกว่าซับให้แค่สี่แค่นั้น ตัวเลขตัวเลขเนี่ยตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งนั้น เพียงแต่ว่าซับไปซับมาสิเป็นไปเป็นกราฟนะศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์นี่แหละ
ครับ
แม่นบ่การการที่ว่าตามหลักที่เฮาฟังบางนึงเป็นเราเป็นว่านะ
ศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์
แม่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้ซับเลขเลย
บ่ให้สลับไปสลับมาให้ว่าเอาเอาเจ็ดปักหลักไว้
แม่น เอาเจ็ดพักหลักไว้นี่ก็คือศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์กันที่เราเพื่อนผู้ผู้ที่เอาสามตัวบนมาตัดเป็น
ครับ ครับ
เป็นหกประตูนะ
เป็นห้องประตู
ก็ก็ลดเหลือสี่ประตู
ครับ
ก็คือสี่ศูนย์กับศูนย์เจ็ดแล้วก็ไปกลับ ก็ที่เป็น
แต่ว่าอยากสิบอกไว้เนาะ
จังซั่นบ่ อ่า
จักหน่อยเนี่ยเพราะว่า
ไม่ประมาท
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มันอันตรายมาก
มันอันตรายมาก นะครับ ของมันมีหัก
อืม
อืม
เนาะปูเพิ่นอาจสิล่องใจวัดใจก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผู้ใดสิสลาดติ
ครับมันมันมันเป็นไปได้
ผู้ใดสิสลาด
มันเป็นไปได้อืม
อ่า
นะครับ โยนใส่คักคักศูนย์เจ็ด
ออกเจ็ดศูนย์สิเป็นไงติ
สร้างว่าซะสี่เจ็ดสิเป็นไงล่ะ
สวัสดีครับด้วย
แม่นบ่ล่ะ
อ่าเอา
อ่า
เพราะ
ยอมมาใส่กันเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นนี่
เรียบร้อย
อย่าประมาทดีกว่า
อืม
เนาะอย่าประมาทดีกว่า
เอาสิไผมากจังไหนก็เทียนรถนะเนาะไผมากไหนก็เทียนรถอันนี้เฮากับบ่ได้ว่าอ่าต้องไปซื้อจังซั่นจังซี่เด้ออันนี้เฮากับบ่ได้แนะนำเนาะ
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือเพิ่นเน้นที่สุดคือศูนย์เจ็ดเน้นรองลงมาคือศูนย์ห้าแค่นั้นล่ะ
อืม แม่น
ครับ
อืม
เอ้าสิบสี่นาทีแล้วนี่ไหม
สิบสี่นาทีบ่เฮาสิเว้าฮอดสองชั่วโมงอยู่บ่เออเอาเอาซ้ำนี่ตัวเนาะ
เอาซ้ำนี่ล่ะไป
อืมก็หอมปากหอมคอกับพี่นิพิจารณาครับโชคดีไม่ใช่สุขูทุกคนสำหรับมืออื่นก็ได้อ่ากาขอเน้นย้ำนะครับ
ครับ
ว่าทั้งช่องนำเสนอเพื่อเปลี่ยนแนวทางตัวเลขตัวเบอร์เนี่ยผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วมีความเปลี่ยนไปได้แล้วก็ความเปลี่ยนไปบ่ได้นะครับ ให้พินิจพิจารณาใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตัวเลขดีอยู่ไสเฮาก็ไปติดตามไปนํให้มาให้กันนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ฟันธงว่าสิออกล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่าแสนเปอร์เซ็นต์เฮาบ่ได้ว่า ตรงนี้ใส่วิจารณญาณดีๆครับผมโชคดีไม่ใช่สุขุทุกคนครับผมสวัสดีครับ.